นะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง IPhuzing เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับวันนี้คือหลังจากที่ว่าคลิปที่แล้วนะครับโดนโคลนไปทั้งคันนะครับ ตอนนี้ก็คือพังแล้วนะพังแล้ว ดูเปื้อนหมดเลย ตอนนี้ก็รื้ออะไร ผมเพิ่งทำเสร็จนะครับฝั่งคลัตช์เนี่ยคือมันเสียนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็คือ วันนี้ผมจะมาย่นแฮนด์นะครับ ก็เบื่อแล้วแบบทรงเชงเฟรมเต็มเงี้ย ผมอยากเปลี่ยนเป็นทรงเชงอะครับ อยากไปวัดจีแบบให้เล่นซะหน่อย ทำทรงเชง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้คือจะมาย่นแฮนด์นะครับทุกคน ย่นแฮนด์ตัวนี้แหละครับผม ก็จะเอาแฮนด์มิเนียมย่นครับ แฮนด์เดิม110มีอยู่นะครับ แต่ว่าจะย่นแฮนด์ตัวนี้ แต่ว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือผมจะทำเป็น ตัวเก่านะครับ ทำเชงเป็นตัวเก่านะครับ เพราะว่าเวลาผมจะใส่ชุดสี LED คือมันก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่เล็บดำ <laughs> ผมก็จะไม่ต้องซื้อใหม่ครับ เพราะย่นแฮนด์ต้องตัดชุดสีใช่ไหมล่ะ เนี่ยพอดีมันโยกได้พอดีก็เลยจะทำใหม่ นี่ครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชุดไฟนะครับผม ไม่ใช่ดิ เฟรมของ110ตัวเก่านะครับ ปี 2012 ถึง 2018 นะครับ โอเคนะผมก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมถอด พวกชุดสีชุดอะไรเลยนะครับผมทุกคน ไม่มีใครถือกล้องให้เหมือนเดิมก็น่าจะ ตัดไปตอนที่เสร็จเลยนะครับ แล้วก็เอาชุดสีตัวที่จะตัดมาเทียบนะครับผม ก็ประมาณนี้โอเค <coughs> โอเคนะครับทุกคนก็คือตัดมาทำมาที่ตรงนี้เลยนะครับ คือเดี๋ยวผมก็ ที่ผมจะย่นแฮนด์นะครับ ก็คือ คือผมจะใส่ นี่นะครับ ใส่ไฟหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เรือนไมล์ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เรือนไมล์แล้วสายไฟก็มันก็ต้องเดินใหม่ผมขี้เกียจก็เลยใส่นี่เลย ก็ มันก็ไม่ได้ผู้เล่นนะครับ โอเคนะผมก็เนี่ยอันดับแรกคือตัดมาตอนนี้แล้วนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวดูก่อน เห็นอยู่มั้ง นี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับผม เห็นไหม ผมก็จะตัดเลี้ยวมานี่เลย โอเคนะครับทุกคนก็ต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็คือ เมื่อวานเราได้ ตัดเฟรมตัดย่นแฮนด์อะไรไปนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็คือ ไม่มีขาตั้งนะครับ ทรงเชงก็ต้องถอดออกเท่านั้นนะครับ คือผมมีโปรเจกต์นะครับเป็น เกียร์มือนะครับ เกียร์มือคลิป เดี๋ยวเอาเกียร์มาเชื่อมทำเกียร์มือนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเรารีวิวให้ดู เดี๋ยวจับขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นบนแฮนด์ขึ้นบนรถ นี่นะครับทุกคนทรงบนรถก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือฝั่ง บิดได้ปกติคือต้องเจาะรูตรงนี้ด้วยนะครับ พอให้มันเข้าสลักได้ ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับทุกคน คือชุดหัวนี่คือผมไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้ใช้น็อตไว้นะครับ ก็ใช้แต่สายรัดนะทุกคน นี่สายรัด ชุดสีไว้ก็แน่นอยู่นะหัว ก็ประมาณนี้เลยแฮนด์ย่นนะครับ ใช้เป็นแฮนด์ปีเนียมนะผม ไฟหน้าก็ติดนะครับ โอ้โห ขี่มาเมื่อกี้ ถ้ามีเวลาน่าจะได้ขี่ไปทำคลิปอยู่นะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอขับน็อตก่อน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ย่นแฮนด์ก็ประมาณนี้ก็ไปทำตามก็ได้นะครับ ถ้าชอบก็ทำตามไม่ชอบก็ ไม่ต้องทำตามครับแค่นั้นเอง คือผมตัดเยอะไปหน่อยแต่จริงตัดแค่ประมาณนี้ก็ได้แล้วนี่ไหนวะมุมกล้องอยู่นะ เนี่ยประมาณนี้อันนี้ก็ตัด ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ทรง เพิ่งเปลี่ยนหัวฉีดไปนะครับผม ก็จะไปเทสหัวฉีดด้วยเลยครับ ดูดิน็อตอะไรคลายหมดเลยดูหางปลาก็คลาย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย